คำว่า语法แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า语语的语言ที่แปลว่าภาษา บวกกับคำว่าฝ่าฝ่าแต่ฟังฝ่าที่แปลว่าวิธี รวมกันเป็น语法คำนี้มีความหมายแปลว่าไวยากรณ์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น汉语语法不太难ไวยากรณ์ภาษาจีนไม่ค่อยยาก คำว่าฮั่นหยู่แปลว่าภาษาจีนฮั่นหยู่语法ก็คือไวยากรณ์ภาษาจีน ปูไทไม่ค่อย หนานแปลว่ายาก ปูไทหนาน ไม่ค่อยยาก语法规则要记住กฎไวยากรณ์ที่ต้องจำ คำว่ากุ้ยเจ๋อแปลว่ากฎ เย่าแปลว่าต้อง จี้จู้แปลว่าจำไว้语法练习แบบฝึกหัดไวยากรณ์ คำว่าเลี่ยนสีแปลว่าฝึกฝน และถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าแบบฝึกหัด